มีความทุกข์กันทุกคน วันนี้เป็นวันที่เป็นมงคล มีผู้ใจบุญได้ตั้งกองพระป่ามาจากแดนไกล ได้มีคุณโยมต้อม พา หมู่พาคณะรวบรวมปัจจัยมาจาก แอฟริกา ที่จะมาทำบุญถวายพระป่าเพื่อ ช่วยกัน สร้างมหาเจดีย์ใหญ่ก็เลย ชวนหมู่ชวนคณะที่ไปทำงานที่แดนไกล รวบรวมปัจจัยมาเพื่อที่จะได้มา ทำผ้าป่าก็เลยอยากจะบอกกล่าวพี่น้องเรา ให้มาร่วมกันบอกว่างั้นค่อยๆทำพิธีถวาย อานิสงส์จากแดนไกล จากแอฟริกา จากคนไทยเรานี่แหละไปทำงานที่โน่นแล้วก็มีคุณต้อม ได้เป็นสะพานบุญให้กับหมู่ให้กับคณะ ได้มายังกองพระป่าเพื่อที่จะยังพระมหาเจดีย์ใหญ่ของเรา ให้ เสร็จ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยทั้งไกลทั้งไกลได้ยินข่าวได้ทราบข่าว ก็ได้น้อมนำมาอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ใหญ่เป็นบุญใหญ่ของทุกคน พวกเราก็จะได้มีโอกาส ได้ ร่วม คนละเล็กละน้อยก็เป็นอานิสงส์ธรรมะก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเรา เห็นคนอื่นทำเราก็พลอยอนุโมทนาสาธุด้วย โอกาสเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิด นี่แหละ ไม่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลถ้าได้ เป็นบุคคลที่มีจิตใจที่เป็นบุญ ก็ได้น้อมนำบอกกล่าวเพื่อนฝูง ได้มาร่วมกันจะได้ทำพิธีถวายต้นพระป่า ปะเราชีเราก็พิจารณาดูดีๆนะ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพิจารณากายของเราพิจารณาใจของเรา จนกระทั่งถึงเวลานี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ความอยากเป็นอย่างไรความหิวเป็นอย่างไร กายหิวหรือว่าใจเกิดความอยาก พิจารณาซึ่งเรียกว่าปฏิสังขาโย พิจารณาทบทวนใคร่ครวญ อะไรคือปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาอะไรคือใจ ทำไมใจถึงเกิดความ อยากทำไมใจถึงเกิดความโลภความทะเยอทะยานอยากเราก็รู้จักดับรู้จักละรู้จักพิจารณาแก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลาอะไรที่จะเป็นบุญอะไรที่จะเป็นกุศล เราก็พยายามสร้างขึ้นมา วันนี้ก็ได้บุญกองใหญ่ จากทางคุณต้อมพาพ่อพาแม่พาพี่พาน้อง ชวนพี่น้องได้มาสร้างบุญ เพื่อที่จะน้อมนำจตุปัจจัยจากทางไกลทั้งทางไกลทางใกล้ มาร่วมมาจากแอฟริกาจากหมู่จากคณะบริวาร ได้ยินข่าวได้ทราบข่าว จิตใจเป็นบุญก็ได้ชักชวนพี่น้องมาร่วมบุญกันมายัง มหาเจดีย์ใหญ่ของเรา เพื่อที่จะได้ ต่อยอดให้สำเร็จลุล่วงถึงจุดหมายปลายทางกันถึงได้เกิดกองบุญกองนี้ขึ้นมา ชวนพี่น้องมาร่วมกันมาช่วยกันพวกเราก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำพิธีถวายหลังจากพระคุณเจ้า แม่ชีรับภัตตาหารเสร็จก็จะได้ทำพิธีถวายกัน เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ฝากเอาไว้ในใจของเราฝากเอาไว้กับสถานที่ เป็นบุญเป็นอานิสงส์สำหรับส่วนรวม เป็นบุญของส่วนกลางพวกเรามีโอกาสมากก็ได้ทำมากได้มีโอกาสน้อยก็ได้ทำน้อย ไม่ได้ทำก็น้อมใจเข้ามาอนุโมทนาสาธุก็มีส่วนแห่งบุญ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าจิตใจเป็นบุญเราก็มีโอกาสได้สร้างบุญกันมากมาย ได้ก่อร่างสร้างรากวางรากฐานมหาเจดีย์ ขอประมาณได้ปีกว่าจาก เดือนเมษาปีกายจนกระทั่งถึงวันนี้ก็ได้ประมาณปีกว่า ใช้งบใช้ทุนไปเยอะอยู่ตั้งแต่ เริ่ม โยมซื้อที่ถวายมา ก็ร่วม50 กว่าล้านที่ได้ช่วยกันทำเมื่อทั้งซื้อที่ทั้งวางรากฐานมหาเจดีย์ ต่างคนต่างก็ได้ยินข่าวทราบข่าวก็มาช่วยกันคนละเล็กละน้อยฝากเอาไว้ อีกสักหน่อยก็จะได้ ไม่เกินสิ้นเดือน หินหยกขาวใหญ่ ซึ่งมาจากอิตาลีก็คงจะมาถึง เห็นว่าเรือที่ลอยลำอยู่ที่สิงคโปร์ ก็ได้เข้าเทียบท่ากันวันพรุ่งนี้วันที่8วันที่7หรือวันที่8ก็จะได้เข้าเทียบท่าแล้วก็จะได้ ลงเรือ ถ่ายทอดลงเรือมายังประเทศไทยของเราก็จะตรงเข้ามาที่วัดเลย คงจะไม่เกินสิ้นเดือน คงจะได้หินหยกขาวใหญ่ที่จะได้มาแกะเป็นองค์พระพุทธรูปใหญ่ ที่ ประดิษฐานอยู่ในมหาเจดีย์ของเรา ก็เป็นบุญเป็นอานิสงส์อันใหญ่ จากผู้ท่านผู้ใจบุญ ท่านได้ถวายจัดทำให้ก็ขอขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนขอบคุณทั้งเหล่ามนุษย์ทั้งเหล่าเทวดาที่ได้มาร่วมมือช่วยกัน การก่อร่างสร้างมหาเจดีย์ก็คงจะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ พวกเรามีโอกาสก็ได้มาร่วมบุญกันมาช่วยกัน ใครมาทันก็ทันไม่ทันก็อาจจะเสร็จก่อนก็ปล่อยอนุโมทนาสาธุร่วมกัน ก็คงจะใช้ ทุนเยอะอยู่หลาย ทักประมาณทัก300 ล้านแหละถึงจะอยู่ แต่ก็ไม่เหลือวิสัยเทวดาทั้งหลายทั้งเหล่ามนุษย์ก็มาร่วมมือกันช่วยกันคนละเล็กละน้อยทีโน้นทีนี้เดี๋ยวก็เสร็จไม่เสร็จวันนี้ก็เสร็จพรุ่งนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็เสร็จเดือนหน้าไม่เสร็จเดือนหน้าก็ปีต่อไป ไม่เกิน5 ปี 10 ปี ตามใดที่การลงมือมีการกระทำมี มันก็ย่อมจะเดินถึงจุดหมายปลายทางจาก เรา มนุษย์ทั้งหลายเราเทวดาทั้งหลายหล่อหลอมรวมกันมาจากกองบุญกองทุนจากน้อยๆก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนเป็นกองบุญอันยิ่งใหญ่ฝากเอาไว้ในแผ่นดินฝากเอาไว้ ในใจของเราฝากเอาไว้กับสถานที่ พวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็จะได้มาสร้างสรรค์ต่อไม่ได้ลำบาก บุญกองนี้ไม่สูญหายไปไหนมีแต่ตั้งแต่จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งพระมหาเจดีย์พุทธเมตตาหลวง ก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากส่วนที่ท่านเสด็จมามากมาย ที่จะได้มาประดิษฐานไว้เป็นสิริมงคลของสถานที่ ก็นับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นบุญอันสูงสุดในระดับของสมมุติพวกเรามีโอกาสก็ได้มาร่วมมือร่วมกายร่วมใจกันส่วนทางแม่ชี ก็พยายามช่วยกัน ทำดอกไม้ ดอกไม้ประดิษฐ์ เพื่อที่จะประดิษฐ์ ฐานพระศิวลี องค์ใหญ่สูง5 เมตร ในท่านผู้ใจบุญจากทางโคราชผู้พิพากษาทางโคราชท่านได้มีจิตใจเป็นบุญท่านก็จะได้หล่อองค์ พระศิวลีมาประดิษฐานที่วัดของเรา หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งบุญพวกเรามีโอกาส ได้มาร่วมบุญได้มาอนุโมทนาสาธุด้วยกันบุญสมมุติเราก็ทำให้เต็มเปี่ยม ส่วนบุญวิมุตติการขัดเกลากิเลสทางด้านจิตใจเราก็เจริญสติตามแนวทางของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร สอนเรื่องชีวิตสอนเรื่องการดำเนินชีวิต จนบรรลุถึงจุดหมายปลายทางสอนเรื่องการสร้างตบะสร้างบารมี ตั้งแต่ทานศีลสมาธิปัญญาทานเป็นลักษณะอย่างไรศีลเป็นลักษณะอย่างไร ภาวนาปัญญาเป็นลักษณะอย่างไร ท่านชี้เหตุชี้ผลให้พวกเราได้ประพฤติได้ปฏิบัติตามให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา บุญภายนอกเราก็ทำ อย่างวันนี้พวกเราก็จะได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญมาอนุโมทนาสาธุ มีส่วนแห่งบุญกับพี่น้องของเราซึ่งได้น้อมนำมาจากแดนไกล ทั้งใกล้ทั้งไกลโยมต้อมท่านก็ได้พาพ่อพาแม่พาพี่พาน้องชักชวนพี่น้องมาร่วมบุญกัน อันนี้ก็เป็นอานิสงส์อันใหญ่เคยได้สร้างบุญมาร่วมกันอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้มาร่วมกัน หลวงพ่อก็ขอขอบใจหลวงพ่อก็ขอขอบคุณ ส่วนทางญาติโยมที่มาจากระยอง ก็คงจะยังไม่ได้กลับนะ เห็นทางคุณโยมธานินท่านได้ส่งบริวารมาช่วยกันทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ 7-8 คนบ้างอาทิตย์ละ10 กว่าคนบ้างอันนี้ก็ได้ทำบุญให้บริวารได้ มาช่วยได้มาสร้างอานิสงส์กันทั้งทางโรงปูนทั้งทางโรงแรมโคสะก็ให้บริวารมาช่วยทางโคสะก็คงจะกลับตั้งแต่เมื่อวาน ประมาณ20 กว่าคน20 กว่าท่าน มาเรื่อยๆมีโอกาสก็ได้มาร่วมกันญาติโยมที่มาจากทางใกล้ทางไกลที่มาอยู่วัด ก็ได้มาช่วยกันอะไรพอทำได้เราก็รีบทำ อย่าไปปล่อยปละละเลยความเป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ห้องส้วมห้องน้ำเราก็พยายามช่วยกันตรวจตาดู ความสะอาด ความเป็นระเบียบนั่นแหละคือหลักของการปฏิบัติระเบียบจากภายนอกก็ส่งผลถึงภายในความเสียสละกำลังกายกำลังใจจนกระทั่งถึงกำลังทรัพย์เพื่อยังประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สมมุติให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน การขัดเกลากิเลส สำรวจตรวจตารู้กายรู้ใจของเราขณะนี้ใจของเราเป็นอย่างไรใจของเรามีความปกติใจของเรามีความสงบใจของเราเป็นบุญเป็นกุศล ใจของเรามีความโลภเราก็พยายามละความโลภด้วยการให้ด้วยการเอาออกใจของเรามีความโกรธเราก็พยายามละความโกรธด้วยการให้อภัยทานอโหสิกรรม สำรวจใจของเราใจของเรามีความอ่อนน้อม มีความหรือว่ามีความแข็งกร้าวมีความแข็งกระด้างเราก็พยายามละทิฏฐิละมานะละความเห็นแก่ตัว ขัดเกลากิเลสสักวันหนึ่งก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันคือความบริสุทธิ์ความหลุดพ้น ความ บริสุทธิ์ของใจพยายามเดินแล้วล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ทุกคนเกิดมาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม เราต้องมาทำความเข้าใจ ปรับเปลี่ยนสภาพใจของเราให้อยู่ในกุศลกรรมให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้พอทุกคนเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด ไม่ตายช้าก็ตายเร็วอันนี้เป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง ก่อนที่ธาตุขันธ์จะแตกจะดับเราก็มาทำความเข้าใจให้ใจของเราอยู่ในกองบุญกองกุศลถ้าไม่อยากจะทุกข์เราก็ต้องละความทุกข์ดับความเกิดให้หมดจด ไม่ต้องกลับมาเกิดกัน คือนิพพาน ใจที่สะอาดใจที่บริสุทธิ์แนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบมานานท่านสอนเรื่องชีวิตสอนเรื่องการดำเนินชีวิตวิธีการแนวทางหลักของอริยมรรคในองค์แปด การทำจิตใจของเราให้เห็นความถูกต้อง มองเห็นความเป็นจริงของหลักของชีวิตด้วยการดำเนินตามทางใน อริยสัจสี่ความเกิดความดับสาเหตุแห่งทุกข์การละทุกข์จนกระทั่งถึงความสงบความสุข ท่านสอนเรื่องอัตตาอนัตตาคำว่าอัตตาอนัตตาในหลักธรรมเป็นอย่างไร การแยกรูปแยกนามเป็นอย่างไรการละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไร มีอยู่ในกายของเราหมด ถ้าเราฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราอยู่ตลอดเวลาเราย่อมจะเข้าถึง ความหมายนั้นๆปรากฏขึ้นที่ใจของเราให้ประกาศด้วยตนเองว่าขณะนี้ใจของเราเป็นอย่างไรใจของเรามีความบริสุทธิ์ใจของเรามีกิเลสเราละกิเลสได้มากได้น้อยเท่าไหร่ การยังสมมุติการยังประโยชน์การยังบุญระดับสมมุติเราก็พากันทำตอนนี้เราก็ มีท่านผู้ใจบุญได้รวบรวมหมู่คณะบริวารมาถึงมา บริวารอาจจะไม่ได้มาด้วยอาจจะมาตั้งแต่ตัวแทนหลวงพ่อก็ฝากขอบคุณทุกคน ฝากขอบใจทุกคนที่มาร่วมบุญกันหลังจากนั้นไปจากนี้ไปก็จะได้พาทำพิธีไหว้พระ และก็ถวายต้นผ้าป่ากันเสียก่อนนะยกขึ้นมาตั้งไว้ตรงที่ผ้านี่เลยนะ นี่แหละอานุภาพแห่งบุญอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมกันได้มาช่วยกัน อยู่ทางแดนไกลก็มีจิตใจที่เป็นบุญ ได้รวบรวมจตุปัจจัยชวนพี่ชวนน้องชวนพ่อชวนแม่มาอย่างประโยชน์ใหญ่ฝากไว้ให้กับแผ่นดินณสถานที่แห่งนี้เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ฝากไว้ในใจของเราไม่จบไม่สิ้น ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆก็จะหยุดระงับยับยั้งลงไปความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกของเรานั่นแหละ เขาเรียกว่ามีสติรู้กายเวลาลมหายใจเข้าก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา เวลาลมหายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราความรู้สึกตัว เปรียบเสมือนกับนายทวารคอยสังเกตคอยวิเคราะห์ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้เหมือนกับนายประตูทวารคอยดูว่ารถคันไหนจะวิ่งเข้ารถคันไหนจะวิ่งออกคอยดูอยู่ที่ตรงปากทางก็พอ อย่าไปเพ่งถ้าเพ่งนี้สมองก็ตรึง ถ้าเราเอาใจไปจดจ่อหน้าอกก็จะแน่น เราพยายามปล่อยให้เป็นธรรมชาติที่สุด ยิ่งการฝึกใหม่ๆบางทีก็สับสนบางทีก็ลืมบางทีก็พลั้งเผลอเราพยายามทำความเข้าใจบ่อยๆสร้างสติเจริญสติตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ตั้งแต่ตื่นขึ้นรู้ตัวปุ๊บรู้ลมหายใจเข้าออกปั๊บ ลึกลงไปถ้าความรู้ตัวของเราต่อเนื่องเชื่อมโยงเราก็จะเห็นการเกิดของใจการเกิดของขันธ์ห้าซึ่งความคิดที่เราไม่ตั้งใจว่าใจกับอาการของใจไปรวมกันได้อย่างไร ทำไมใจถึงส่งไปภายนอกทำไมใจถึงเกิดกิเลสเราก็จะเห็นตั้งแต่ต้นเหตุ เราก็รู้จักดับรู้จักละรู้จักการสร้างตบะสร้างบารมีแต่เวลานี้บางทีกำลังสติของเรามีน้อยก็เลยตามไม่ทัน การเจริญสติเราก็ต้องรู้จักลักษณะของสติ ความรู้ตัวคำว่าปัจจุบันธรรมคือทุกขณะลมหายใจเข้าออกต่อไปข้างหน้าก็ทุกขณะจิต จิตหรือว่าใจของเราใจเกิดก็รู้ ใจเกิดกิเลสเราก็รู้จักละสร้างตบะสร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้นให้เต็มเปี่ยมอย่าไปมองข้ามบุญเล็กๆน้อยๆตั้งแต่คิดดีทำดีการกระทำให้ถึงพร้อมถึงจะเกิดประโยชน์การเจริญภาวนาหรือว่าการเจริญสติเราก็ต้องมี นี่ถ้ากำลังสติมีมากเราก็อาจจะเดินปัญญาแยกรูปแยกนามใจหงายจากของที่คว่ำพลิกจากของที่คว่ำใจก็ว่างกายก็จะเบาตามเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้า เห็นใจของเรารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในสมมุติรอบรู้ในวิมุตติ วันนี้เราไม่เข้าใจเราก็ยิ่งเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณ ยิ่งไม่เข้าใจเราเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณ การรู้การเห็นการทำบุญการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา ศีลหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าความปกติปกติระดับไหนระดับใจระดับกายระดับวาจา ไล่เรียงลงไปเรื่อยๆสมาธิใจที่สงบเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดใจเขาก็สงบใจที่ไม่มีกิเลสใจที่เขาคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าใจเขาก็ว่าง ว่างจากขันธ์ห้าว่างจากกิเลสทีนี้เรามาดับความเกิด วางใจของเราให้เป็นอิสรภาพมีความบริสุทธิ์อยู่ในกายของเรา มีความรับรู้อยู่ในกายของเราเราต้องพยายามหมั่นวิเคราะห์หมั่นพิจารณาหมั่นทำความเข้าใจทั้งโลกทั้งธรรมธรรมกับโลกก็อยู่ด้วยกันโลกกับธรรมก็อยู่ด้วยกัน กายของเรานี่แหละก้อนโลกใจของเรานั่นแหละคือองค์ธรรม เราพยายามพิจารณาหมั่นพร่ำสอนใจของเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งนอนหลับจนกระทั่งถึงเวลาหมดลมหายใจ อะไรที่จะเป็นบุญอะไรที่จะเป็นประโยชน์ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ฝากเอาไว้ในขณะเรายังมีลมหายใจอยู่อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลาทุกลมหายใจเข้าออกมีค่ามากมายมหาศาล พยายามยังบุญก้อนใหญ่ฝากเอาไว้ในกายของเราขณะกำลังกายของเรายังแข็งแรง ให้พยายามรีบตักตวงด้วยสติด้วยปัญญายังประโยชน์ให้เต็มเปี่ยม ให้เกิดขึ้นที่ใจของเราขณะกำลังกายยังแข็งแรงอยู่ถ้าหมดลมหายใจเมื่อไหร่ก็มีตั้งแต่เรื่องบุญเรื่องบาปไปตามแรงเหวี่ยงของกรรมนอกจากบุคคลที่มีปัญญามีบุญมีความขยันหมั่นเพียรเต็มที่ ถึงจะได้ละกิเลสได้หมดจดไม่ต้องกลับมาเกิดกันตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ก็ขอให้ใจของเราอยู่ในกองบุญกองกุศลถึงเราดับความเกิดได้ก็ให้อยู่ในบุญในกุศลด้วยสติด้วยปัญญาของเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ภพน้อยภพใหญ่อานิสงส์ผลบุญในสิ่งที่พวกเราทำจะติดตามตัวเราไปจนกระทั่งหมด ความเกิดดับความเกิดได้หมดจดไม่ต้องกลับมาเกิดกันสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจน ทำใจให้ว่างสมองให้โล่งทำกายให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราอยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันพยายามพากันไปทำ